สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจะแนวทางวันศุกร์วันที่ยี่สิบเดือนสองจะเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า สรุปแนวทางวันที่สิบแปดกันก่อนจากกับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียว เม็ดเดียวเด่นวิ่งรูดตัวเดียวจากแขนแขนเลย จับให้เป็นแนวทางแปดคู่เม็ดเดียวนี่สิว่าเน้นวิ่งรูดก็ว่าได้เด้อจ้า สำหรับ ผลจากลาวพัฒนาหกตัววันที่สิบแปดผลออกหกศูนย์หกสองศูนย์เก้า สำหรับแนวทางของเฮาให้เด่นเก้าเนาะเด่นเก้าวิ่งเก้าลูดเก้าเก้ามาบนจ้าบนมาสองศูนย์เก้าสองตัวบนศูนย์เก้าเข้าเต็มเต็มเกือบเลยเน้นเน้นจ้าเก้าศูนย์ เด่นเก้าลูดเก้าของเฮามาจ้า หาสำหรับสูตรเม็ดเดียววันที่สิบแปดนี่ถือว่าปังรุ่นแบบ สุดขีดกันเลยทีเดียวเนาะ สำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮานี่ถือว่าพลาดไปเนาะมาได้แค่เด่นสุดกันจะชุดกันให้เด่นศูนย์ศูนย์นี่มาทางล่างชุดหกตัวแล้วก็ละแล้วก็บนเนาะบนมาก ศูนย์เก้า จับพลาดไปทางล่างชุดหกตัวแล้วก็บนจะมาได้แค่เด่น เออสลับกันเข่าเนี่ยแม่เนาะ เข่าแต่สูตรเดิมสูตรเดิม เมื่อใดก็ได้ ให้เม็ดเดียวเข่าแน่จักหน่อยเนาะ อ่าสำหรับเมื่อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาจะสำหรับเม็ดเดียวกับค่อนข้างสิยากนิดหนึ่งเนาะถ้าจับเด่นได้ปังจะจับเด่นบ่ได้โอกาสพลาดกะค่อนข้างสูงอยู่นิดหนึ่งจ้า ถ้าตัวเดียวมาบนหลังกระเด้งไปฟุกไปเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฝากพี่น้องกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมแนวทางใหม่ๆถ้าเกิดว่ายังบ่ทันได้ติดตามก็ กดติดตามไว้แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่อาจอยลงให้จ้า เม็ดเดียวมื้อนี้เด่นให้ สี่จ้า เด่นสี่วิ่งสี่ลูดสี่ฟันสี่จ้าถ้ามักสี่ชอบสี่วิ่งลูดได้จะจับให้เป็นแนวทางแปดคู่ สี่ห้าห้าสี่ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่จ้า สำหรับแนวทางจะโตเน้นมื้อนี้เน้นไป สี่หนึ่งหนึ่งสี่ สี่สองสองสี่ สี่ห้าห้าสี่ สี่แปดแปดสี่จะลงให้สองสูตรเปรียบเทียบใส่กันได้เนาะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะก่อนสินำไปเป็นแนวทางก็อยากให้เปรียบเทียบกันอีกที่หนึ่งจะมีตัวมักก็คอยตามจ้าสำหรับมื้อนี้ก็คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มบนล่างละกันเนาะขอให้ปังปังทุกๆแนวทางที่วางให้ละกันจ้าสำหรับแนวทางฮานอยสำหรับฮานอยรอบปกติของเฮาน้อยพิเศษน้อยปกติน้อย วี ไอ พี นี่ถ้าจำบ่ผิดนี่วันที่ยี่สิบเอ็ดผลน่าสิออกเด้อจ้ะถ้าเกิดว่าข้อมูลบ่ผิดจังได๋ก็รอลุ้นเนาะถ้าผลบ่ยังบ่ออกก็ถือว่าลุ้นต่อน้อยทดแทนจะแต่คิดว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดน่าสิออกแล้วล่ะสำหรับฮานอยรอบปกติของเฮาจ้ะหาจังได๋ก็ถ้าเบิ่งละกันเนาะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะพี่น้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า